MG MAXUS 7 มีแผนที่จะเปิดตัวจำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงเดือน 7 จะไม่เกิน 2 ล้านบาท ให้ Continental Eco Contact ให้ Eco Contact จริงๆเหรอ ประตูไฟฟ้านะครับ เป็นเบาะแบบ captain seat นะ แถว 3 เฮ้ย นั่งกว้างว่ะ ระยะที่เคลมไว้อะพอใช้งานจริงปุ๊บอะมันเหลือ 300 อะไรแบบนี้มันทำให้ระยะการใช้งานจริงสำหรับคนที่อยากซื้อรถครอบครัวในไซส์นี้นะครับ มันไม่ match กัน พอเจอถนน bump เจอถนนปะถนนซ่อมปุ๊บเนี่ย ตัวรถจะ wobbly นิดนึง กระจกบานหน้าเนี่ยใหญ่มากๆ มองเห็นกว้างมากๆนะครับ เต็มตาเหมือนแบบจอทีวี 80 นิ้วเลย เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในราคาไม่เกิน 2 ล้านบาทด้วยเนี่ย อยากรู้เหมือนกันว่า long range ของเขาจะทำราคาได้เท่าไหร่ ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP ครับ วันนี้เราอยู่กับ line up ของ MG Premium EV นะครับ มีอะไรบ้าง Maxus 9 ที่เคยเปิดตัวเรามีคลิปลองขับไปแล้วนะครับ MG Cyberster นะครับที่เป็น Sport Roadster สุดเท่แบบนี้ คันนี้ก็เดี๋ยวจะส่งมอบช่วงเดือนกรกฎาคมนี้แล้ว เช่นเดียวกันครับ ถือว่าสวยเท่นะ หลายคนค่อนข้างที่จะชื่นชอบเลยแต่ราคาก็ดูเดือดเอาเรื่องนะครับ2ล้านกว่าๆและคันที่เป็นไฮไลท์ครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูคันนี้กัน MG MAXUS 7 โชว์ตัวตอนมอเตอร์โชว์นะครับแล้วก็มีคนบอกว่า เฮ้ย MAXUS 7 ไม่ขายหรอก เพราะเขามี MAXUS 9 อยู่แล้ว แต่จะบอกว่าตั้งแต่มอเตอร์โชว์เนี่ยเขามียอดจอง booking ล่วงหน้าไว้แล้ว และที่สำคัญครับ MAXUS 7 เนี่ยมีแผนที่จะเปิดตัวนะครับแล้วก็จำหน่ายอย่างเป็นทางการในช่วงเดือน 7 กรกฎาคมนี้แล้ว ราคาคาดว่าจะไม่เกิน 2 ล้านบาท เป็นไง เหมือนที่หลายๆคนบอกไว้ในคอมเมนต์เราป่ะตอนที่เขาเปิดตัวนะครับเราเอาสเปคมาบอกเล่ากัน แล้วก็หลายคนบอกว่าถ้าไม่เกิน 2 ล้านเนี่ยถือว่าน่าสนใจเลยสำหรับ MAXUS 7 คันนี้นะครับวันนั้นเนี่ยที่มอเตอร์โชว์ไม่มีโอกาสได้พาทุกคนชมเนาะเพราะว่ารถมีคันเดียวที่งานมอเตอร์โชว์แล้วก็คนให้ความสนใจเยอะมากฉะนั้นก็จะไม่ได้แบบลองจับลองสัมผัสพาชมพานั่งอะไรกัน วันนี้ครับก่อนที่เราจะพาไปลองขับกันเดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมรอบคันกันหน่อยดีกว่า แล้วก็คันนี้เป็นพวงมาลัยขวาด้วยครับสำหรับ MG MAXUS 7 Premium EV ของทาง MG ครับกดไลค์ Subscribe แชร์เดี๋ยวพาไปชมกันครับ ในราคาไม่เกิน 2 ล้านบาทนะครับที่ทาง MG บอกมาจะเริ่มส่งมอบช่วงเดือนกรกฎาคม MG MAXUS 7 คันนี้นะครับสีขาวโดดเด่นเลยนะครับพออยู่กับผมปุ๊บเนี่ย กูดูดำขึ้นเยอะเลย ดีไซน์ไฟหน้าก็ต้องบอกว่าโดดเด่นมีเอกลักษณ์นะครับคือเขาก็ยังใช้กระจังด้านหน้ากับ Daytime Running Light ด้านหน้าเนี่ยที่เหมือนดึงมาจากตัว MAXUS 9 เลยนะครับไฟหน้าจริงๆของเขาจะอยู่ที่ด้านล่างเป็นโปรเจคเตอร์ LED เนาะ แล้วก็ตัวครีบด้านล่างเนี่ยครับใต้เนี้ยเฮ้ยรถไฟฟ้าทำไมยังมีเสียงพัดลมมีอะไรอยู่ ระบบปรับอากาศยังไงล่ะนะครับก็จะอยู่บริเวณนี้มีกล้องรอบคันมีเซ็นเซอร์กะระยะต่างๆนะครับครบถ้วนระบบช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆ แน่นอนมีโหมดแจ้งเตือนช่วยเบรกด้านหน้า Rear Cross Traffic Alert Blind Spot Monitoring นะครับ RCTA RCTB ควบคุมรถให้อยู่ในเลนกลางเลนมีทั้งหมดดูในเรื่องของล้อดีกว่านี่ยางติดรถมาให้ Continental Eco Contact 6Q นะครับ ให้ Eco Contact จริงๆเหรอ 225/55 R18 นะครับบริเวณนี้ก็จะ เป็นพลาสติกเนี่ย เห็นไหมเพราะมันเป็นเรื่องของ Aerodynamic เนาะก็จะเป็นฝาครอบแบบนี้ครับเป็น Aero Wheel แต่ล้อแม็กด้านในเป็นไง5หมุดแบบนี้ใช้ได้ไหมสวยดีนะ สวยดีนะอันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วกันผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า ใครชอบแบบไหนอ่ะกระจกนะครับสีเดียวกับตัวรถเนาะด้านล่างเป็นสีดำแล้วก็มีกล้องรอบคันติดตั้งมาให้เรียบร้อยไม่มี puddle lamp นะครับก็คือไฟส่องบริเวณนี้ไม่มีประตูด้านข้างนะครับเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งบานซ้ายและบานขวาเลยดีไซน์ก็มาในทรงรถตู้แหละแต่ว่าจะรู้สึกได้เลยว่าเล็กกว่า Maxus 9 อยู่พอสมควรนะครับอ่ะ ฝาท้ายครับเปิดไฟฟ้าด้านหลังเนี่ยโลโก้ Maxus ก็จะมีไฟเรืองด้วย เบาะแถว3ปรับพับได้แบบนี้ นะฮะ แต่ว่าต่างกับ Maxus 9 คือ Maxus 9 เนี่ยมันสามารถที่จะสไลด์รางนะครับแถว3ได้แต่ Maxus 7 เนี่ยสไลด์ไม่ได้นะเพียงแต่ว่าผมว่ามันง่ายสำหรับคุณผู้หญิง เนี่ยเอนได้เยอะด้วย แถว3เนี่ยมี USB-A ด้วยนะทางซ้ายทั้งขวาเลยนะครับแล้วก็ที่เห็นอยู่เนี่ยคือ AC Charging นะครับ เฮ้ยเขาดีไซน์อันนี้มาได้โอเคนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองนั่งด้านในกันครับ ประตูไฟฟ้านะครับสะดวกสบายน่าดูเลยทีเดียวแล้วก็เบาะแถว2เขาเนี่ยจะเป็นเบาะแบบ captain seat นะจุดนี้หลายคนก็ชอบกันตั้งแต่ตัว Maxus 9 แล้วนะครับพอเป็น Maxus 7 ก็ยังคงเอกลักษณ์ของเบาะ captain seat ไว้อยู่เพียงแต่ว่าเรื่องของฟังก์ชันหน้าจอการควบคุมเบาะต่างๆนะครับการควบคุม ambient ภายในตัวรถไม่ว่าจะเป็น ระบบปรับอากาศนะครับไม่ว่าจะเป็นซันรูฟต่างๆเนี่ยมันจะไม่มีหน้าจอแบบของ Maxus 9 แล้วทำให้ราคาเขาถูกลงไปเยอะเลยนะ พับเบาะเอนลงมาได้นะครับเลื่อนได้ไหม อย่างนี้โอเคสำหรับคนนั่งแถว3เลยเพราะว่านี่คือเลื่อนมาหน้าสุดนะครับแต่ว่าอาจจะใกล้ไปก็อาจจะสักกลางๆไหม โอ้ ยากจัง นี่ใช้แรงพอสมควรนะครับประมาณนี้ก็นั่งสบาย สำหรับแถว2นะ สวิตช์นะครับการควบคุมเปิดปิดประตูเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้นะครับกดใช้งานได้มีมือโหนสำหรับผู้ใหญ่ไว้ขึ้นลงเนี่ยสะดวกสบายเลย นี่ผมว่าก็นั่งกว้างและนั่งโอเคมากเลยนะ จำเป็นต้อง Maxus 9 ไหม ส่วนตัวผมมองว่าโห Maxus 7 เนี่ยก็เฉียบมากแล้วนะครับมีระบบปรับอากาศนะครบถ้วนทั้ง3แถวนะครับ แอร์หลังควบคุมอยู่ตรงนี้นะตรงนี้ครับจะมีช่องเก็บของขนาดเล็กเนาะเหมือนจะเป็นตู้เย็นแต่ผมว่ามันไม่ได้เย็นขนาดนั้นนะครับระบบปรับอากาศควบคุมแถว2แถว3อยู่บริเวณนี้เนาะ USB-C 2 ตำแหน่งที่วางแก้ว นะครับที่เก็บเอกสารบริเวณนี้ แล้วก็หลังคาเนี่ยจะเป็นซันรูฟยาวจากตอนหน้านะครับมาจนถึงบริเวณแถว2แบบนี้เลยลองนั่งแถว3กันดูหน่อยดีกว่า อันนี้คือที่ผมเลื่อนไว้เมื่อสักครู่นะครับที่ทำให้ทุกคนดูมีแอร์แถว 3 มี USB-A สำหรับแถว 3 เฮ้ยนั่งกว้างว่ะ นั่งกว้างมากเลยอะ legroom headroom เหลือทั้งที่รู้สึกว่า sizing อะ มันดูเล็กกว่า Maxus 9 นะครับมันดูเล็กกว่า DENZA D9 ที่เราเพิ่งไปเจอมาเมื่อเช้าเนี้ยเยอะมากๆแต่ว่า legroom headroom การนั่งเนี่ย มันทำได้ดีเลยนะครับแต่อย่างหนึ่งที่จะรู้สึกคือพอคันเขาใหญ่กว่าอย่างใน Maxus 9 เนี้ยเวลาเดินขึ้นเดินลงในการโดยสารก็จะสะดวกกว่าด้วยแต่การนั่งเนี่ยถือว่าดีเลยนะ วัสดุอะไรก็มาตรฐานนะครับหนังสังเคราะห์พวกนี้ ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพียงแต่ว่าถ้าคุณคุ้นเคยกับตัว Maxus 9 ที่ เบาะใหญ่ cushion เทพเบาะแบบ First Class Seat นะครับมีปุ่มมีหน้าจอต่างๆเนี่ยก็อาจจะขาดตกในเรื่องพวกนั้นไปแต่ในการใช้งานทั่วไปนะครับสำหรับคนอยากได้รถตู้ MPV ที่ นั่งโดยสารได้สบายทั้งแถว 2 ทั้งแถว 3 เนี้ย ไม่เกิน 2 ล้านนะน่าสนใจเลยครับอ่ะไปดูดีกว่าว่าด้านหน้าเราได้ฟังก์ชันอะไรมาบ้างครับ ด้วย sizing ของแบตเตอรี่นะครับมันก็จะเป็นตัว long range เนาะ90 กิโลวัตต์อาวนะครับ605 กิโลเมตร CLTC เนี่ยมันใช้งานได้จริงอ่ะอาจจะไม่ถึง 500 กิโลเมตรด้วยซ้ำเพราะลูกค้าที่ใช้ Maxus 9 ก็จะรู้กันดีว่าระยะที่เคลมไว้พอใช้งานจริงปุ๊บมันเหลือ 300 อะไรแบบนี้มันทำให้ระยะการใช้งานจริงสำหรับคนที่อยากซื้อรถครอบครัวในไซส์นี้นะครับ มันไม่ match กันคือบางทีคนมีครอบครัวก็อยากจะชาร์จทีเดียวใช่ไหมไปหัวหินได้หรือว่าไปกลับหัวหินได้แต่ว่าใน Maxus 9 ไม่ได้ไปถึงหัวหินยังไงก็ต้องชาร์จตอนกลับนะครับก็ต้องมารอดูว่าใน Maxus 7 เนี่ยไปหัวหินแล้วตอนกลับต้องชาร์จหรือเปล่าที่เคลมไว้605 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ต่อ 1 ชาร์จนะครับที่แบตเตอรี่ 90 กิโลวัตต์อาวนั้นใช้งานจริงแล้วเป็นยังไงวันนี้แค่ได้มาลองคร่าวๆขนาดพาทุกคนชมรอบคันเนี่ยยังต้องไวๆรวดเร็วแบบนี้เลยนะครับเพราะว่าเวลาเรามีจำกัดเนาะแล้วก็ยังมีพี่ๆสื่อมวลชนท่านอื่นที่รอคิวกันอยู่ก็ไปกันแบบไวๆนะครับกุญแจ สวยนะครับแล้วก็สามารถเปิดประตูเลื่อนบานหลังนะครับได้จากตัวกุญแจแบบนี้เลยเนาะบริเวณนี้ผมว่าดีไซน์มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การวางโทรศัพท์คือมันก็สะดวกแหละสำหรับการวางโทรศัพท์นะครับ มี wireless charge เพียงแต่ว่า เวลาถ้าเกิดต้องเบรกแรงๆกระทันหันขึ้นมาเนี่ย เห็นไหม มันกระเด็นกระดอนแน่นอนนะครับที่วางแก้วเองผมว่าสำหรับการเป็นรถครอบครัวนะ ที่วางแก้วค่อนข้างไซส์เล็กมากนะครับ วางแก้วสตาร์บัคแก้วอเมซอนทั่วไปเนี่ยก็น่าจะ เกยกันแล้วนะครับนี่ ช่องเก็บของบริเวณนี้เป็น butterfly ไม่มีอะไรนะครับนอกจากการเป็นช่องเก็บของแล้วก็ปุ่มควบคุมคอนโซลของเขาเนี่ย ค่อนข้างจำกัดจำเขี่ยเลยมีแค่ประตูสไลด์ล็อกปลดล็อกปุ่ม home เท่านั้นเองนะครับ สำหรับรถครอบครัวนะ ผมว่าเขาควรให้interface ในการใช้งานของปุ่ม Physical Button มาเยอะกว่านี้เนาะ ลงทุนอีกนิดเดียวขอปุ่มในการใช้งานเยอะกว่านี้หน่อยเนี่ยจะดีมากๆนะครับ มาดูกันที่หน้าจอกันหน่อยดีกว่า และนี่ครับหน้าจอ 2 หน้าจอต่อกัน แล้วก็จะเป็นหน้าจอ Infotainment นะครับฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นหน้าจอแดชบอร์ดเรือนไมล์ของเขา หน้าจอเรือนไมล์นะครับก็จะบอกโหมดการขับขี่บอกระยะคงเหลือนาฬิกาต่างๆ ส่วนฝั่งนี้ก็ Apple CarPlay Android Auto นะครับการเชื่อมต่อระบบ Infotainment ต่างๆ ที่หน้าจอนี้มีวัดแรงดันลมยางนะครับระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็ที่เราเห็นเนี่ยลักษณะก็จะคล้ายๆของ Maxus 9 เลย ปุ่มต่างๆ เป็นแบบ Touch นะครับแล้วก็เป็น haptic คือเวลากดแล้วมันก็จะตอบสนองกับเราอ่ะพวงมาลัยไม่ปรับไฟฟ้านะครับขึ้นลงเข้าออกได้แบบนี้ ก็สะดวกดีนะครับมีเรื่องของระบบ SOS เปิดไฟต่างๆ กระจกหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับมีกล้องบริเวณนี้เนาะแล้วก็แน่นอน กระจกมองสำหรับฝั่งนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้ผมลืมพูดไปนะว่าคอนโซลตรงนี้ไม่สะดวกนะครับในการวางโทรศัพท์ต่างๆ เราอาจจะต้องวางโทรศัพท์ไว้ด้านล่างแทน เพราะว่าด้านล่างเนี่ยเขาเป็นคอนโซลแบบ double layer นะครับมีช่องจ่ายไฟ 12 โวลต์แล้วก็ USB อยู่ที่บริเวณช่องนี้ด้วยนะฮะ เรื่องของขุมกำลังนะครับ 245 แรงม้า 350 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ 90 กิโลวัตต์อาว605 กิโลเมตร ในการใช้งานของมาตรฐาน CLTC Top Speed 180 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ การชาร์จไฟ AC 6.6 กิโลวัตต์ DC Fast Charge ครับ 220 กิโลวัตต์ครับทำให้สามารถชาร์จ Fast Charge จาก 20-80%ได้ใน 36 นาที รวมถึงมีฟังก์ชันการจ่ายระบบไฟออกภายนอกครับ ที่เราเรียกว่า V2L ได้สูงสุดเนี่ย 2.2 กิโลวัตต์ด้วยกันในราคาไม่ถึง 2 ล้านนะ ก็ต้องบอกว่าห่างกับ Maxus 9 อยู่ประมาณ 5-6 แสนบาทเลยครับ เดี๋ยว Maxus 7 เป็นยังไง เดี๋ยวเราจะพาไปลองขับกันครับ แต่วันนี้ต้องบอกว่าคาดหวังพอสมควรเนื่องจากในเรื่องของการขับขี่นะ Maxus 9 เนี่ยทำไว้ได้ดีพอสมควรเลยครับ มีความ firm มีความกระชับให้ความมั่นใจในการขับขี่ ขับเร็วได้นะครับ แต่ระยะมันก็จะน้อยลงด้วยในการใช้งาน ขับเร็วได้นะครับ ซิ่งได้ แล้วคนโดยสารก็ยังนั่งสบาย นั่งหลับชิวๆเลย อันนี้คือสิ่งที่ผมพิสูจน์มาแล้วด้วยการขับ Maxus 9 แล้วมีคนของ MG นะครับ มีพี่สื่อมวลชนเนี่ยนั่งเต็มแถว 2 แถว 3 เลย มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ Maxus 7 จะทำได้เป็นยังไงบ้างครับ 245 แรงม้านะครับ 350 นิวตันเมตรของ Maxus 7 เนี่ย วันนี้เราไม่มี0ถึง100 quarter mile อะไรทั้งนั้นนะ เราอยู่บนถนนที่เป็นการจำลองสถานการณ์การใช้งานจริงเหมือนแบบขับรถกลับบ้านนี่แหละ มีถนนปูนถนนลาดยาง มีรอยต่อพวกผิวถนนขรุขระต่างๆเนี่ยครบเลย ได้ดูเลยเรื่องของความนุ่มนวลนะครับของตัว Maxus 7 คันนี้บอกไปแล้วเนาะแบตเตอรี่เขาจะเป็น 90 กิโลวัตต์อาวก็คือตัว Long Range ที่ขายที่จีนนั่นแหละนะครับ 605 กิโลเมตรตามมาตรฐานของ CLTC เข้าไทยมาเดี๋ยวไว้มีโอกาสมาลองกันอีกสักทีแล้วกันนะครับ ผมเลือกที่จะขับขี่ด้วย การ setting เป็นโหมด normal หมดเนาะ KERS normal นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัย comfort ดูว่าในการใช้งานแบบทั่วๆไปเป็นยังไง เพราะว่าเมื่อกี้ลองสปอร์ตแล้ว มันก็จะหนืดมือขึ้นมาสักนิดนึงนะครับ แต่ว่า comfort เนี่ยเบามือไปเลย คุณผู้หญิงขับง่ายสบายมากๆ แม้ว่าตัวถังของ Maxus 7 เนี่ยจะค่อนข้างใหญ่เลย ตรงนี้เดี๋ยวเราทิ้งช่วงจากข้างหน้านิดนึงนะครับ อยากลองดูเรื่องว่ามอเตอร์เขาเนี่ยเหยียบแล้วมัน ถ่ายกำลังเป็นยังไงนะครับ 3 2 เหยียบ เฮ้ยโอเคนะ มาแบบ smooth smooth เนียนๆแบบเนี้ยเด็กนั่งผู้ใหญ่คนแก่นั่งก็จะไม่เวียนหัว แต่เดี๋ยวไว้มีโอกาสเขาเปิดราคาจำหน่ายวางขายอย่างเป็นทางการแล้ว เดี๋ยวเอามาลองในการใช้งานจริง ๆ กันอีกทีว่าคุณพ่อคุณแม่จะชอบไหม มันจะมีอะไรประหลาดๆหรือเปล่าวันนี้ได้ลองกันแบบคร่าวๆ นิดหน่อยนิดหน่อยนะ ชิมๆ อย่างแรกเลยประทับใจเรื่องความนุ่มนวลนะฮะนุ่มนวลมาก แต่เวลาเปลี่ยนเลนเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันช่วงที่เป็นถนน4เลนนะครับว่าถ้าเราโยกเลนสักนิดนึงเนี่ย การเก็บตัวของช่วงล่างเขาจะเป็นยังไง เพราะที่ผมสัมผัสได้เนี่ยคือมันมีความนุ่มกว่า Maxus 9 นะครับ พอเป็น Maxus 7 เนี่ยฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างเขาจะเน้นที่ตัวผู้ขับขี่ ซึ่งก็อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ขับเนาะเบาะเป่าลมอะไรแบบนี้จะเห็นว่าที่เราพาชมเมื่อกี้แถว 2 แถว 3อะฟังก์ชันจะเฮี้ยนเลย แถว 2 นี่เบาะปรับมือด้วยซ้ำนะฮะเบาะปรับมือด้วยซ้ำไม่เหมือนกับ Maxus 9 ที่จะแบบโอ้โหออปชั่นเวอร์วังอลังการอยู่ที่แถว 2 ใช่ไหมควบคุมได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับแต่ว่า Maxus 7 เนี่ยอยู่ที่เบาะหน้าหมดเลย เป่าลมร้อนเป่าลมเย็นนะครับ ระบบปรับอากาศตอนนี้นะสำหรับอากาศตอนนี้ที่รถไม่มีฟิล์มด้วยนะเอ้ยแอร์เอาอยู่เหมือนกันแอร์เอาอยู่ มันจะมีเรื่องนึงที่ผมสังเกตแล้วคือเวลาที่เราถอนคันเร่งแล้วเคอดึงนะครับหรือว่าเราเบรกเองก็ตามเนี่ยจะรู้สึกว่ามันมีแรงนะครับโยนมาข้างหน้าอยู่พอสมควรนะ เนี่ยมันจะรู้สึกว่าดึงไปข้างหน้าหน่อยน่าจะเป็นเรื่องของความนุ่มของโช้คนะ แต่เดี๋ยวต้องลองขับเพราะว่า Maxus 9 เนี่ยโอกาสตอนนั้นเนี่ยเราขับจากเขาใหญ่กลับกรุงเทพเนี่ยก็คือใส่เต็มแล้วได้รู้เลยว่าโอ้โหขับบวกได้นะครับแล้วก็ช่วงล่างเอาอยู่คนนั่งก็นั่งสบายพอเป็น Maxus 7 เนี่ยผมว่า พอมันเน้นการใช้งานที่สบายมากขึ้นเป็นครอบครัวมากขึ้นเนี่ยมันก็มีความนุ่มนวลมากขึ้นจาก Maxus 9 ด้วยเฮ้ยโอเคอะขับชิลๆเพลินๆแบบนี้ใช้ได้เลยอะ พอเจอถนนที่มีบงมีบัมนะครับแซงขวาตรงนี้นิดนึง เรื่องการเร่งแซงหายห่วงอยู่แล้วนะครับรถยนต์ไฟฟ้ามาทันใจดีแม้ว่ารถจะตัวถังใหญ่ขนาดนี้นะครับ ด้วยความที่ช่วงล่างเขาเซ็ตมันนุ่มมากๆนะครับจะเห็นได้เลยว่าพอเจอถนนบัมเจอถนนปะถนนซ่อมปุ๊บเนี่ยตัวรถจะ wobbly นิดนึง โคลงๆนะครับโยนๆนิดนึง ด้านหน้านะไม่รู้เหมือนกันว่าถ้านั่งด้านหลังเนี่ยแล้วมี wobbly ประมาณนี้นะครับมีวึบวึบประมาณนี้ จะเวียนหัวมากน้อยแค่ไหนนะเดี๋ยวมีโอกาสไว้ เขาจัดแบบ full test drive เนี่ยเดี๋ยวเรามาลองกันอีกทีครับ แต่ว่าน้ำหนักพวงมาลัยที่ Ken เซตมา comfort และ Ken ว่ามันเบาคุณผู้หญิงน่าจะใช้งานได้ง่ายสบายๆนะครับในความเร็วต่ำเนี้ย พอมันขับที่ความเร็วสูงขึ้นมาเนี่ย50-60เนี่ยตามการเดินทางใช้งานทั่วไปนะครับน้ำหนักเขาก็เพิ่มขึ้นมานะไม่ใช่ว่ามันเบาตลอดช่วงจนทำให้แบบในการขับขี่ใช้งาน60 70 80แล้วมันเบาหวิวจนเสียความมั่นใจอันนี้เซตน้ำหนักพวงมาลัยมาในการขับขี่ใช้งานแบบนี้ณวันนี้นะ เฮ้ยโอเคนะครับใช้ได้เลย แล้วก็ทัศนวิสัยของกระจกบานหน้าเนี่ยใหญ่มากๆมองเห็นกว้างมากๆเลยครับเต็มตาเหมือนแบบ จอทีวี 80 นิ้วเลยเต็มตามากๆ เห็นทุกอย่าง เห็นทัศนวิสัยได้กว้างมากๆนะครับ คนข้ามถนนรถจะออกเนี้ยซ้ายขวามองเห็นหมดเลยนี่เป็นข้อดีอย่างหนึ่งเลยนะ เพราะว่าบางทีเนี่ย รถตู้นะครับในกลุ่ม MPV บางรุ่นเนี่ยที่ใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำบางทีบริเวณบานหน้าจะรู้สึกว่ามันอับๆสักนิดนึง แต่ว่า Maxus 7 เนี่ยเฮ้ยเอาอยู่เอาอยู่มองกว้างดีนะครับคันนี้เนี่ย blind spot ของเขาอ่ะจะไม่ได้อยู่ที่ปลายกระจกด้านขวานอกสุดนะครับจะอยู่ที่ตัวด้านในของกระจกก็จะรู้สึกว่า แปลกๆซะหน่อยสำหรับคนที่ชินเซ็นเซอร์นะครับตัวการแจ้งเตือน blind spot ที่อยู่ที่ปลายกระจกเนาะเพราะมันจะอยู่ด้านในของตา มันจะไม่อยู่ที่ห่างตาแล้ว อาจจะต้องปรับตัวกันสักนิดนึงนะครับเหยียบตรงนี้นิดนึงลองดูซิว่าคอสะพานนี้เป็นยังไง 70 ครับ เนียนนะ ใช้ได้นะ เป็นรถที่เซ็ตมาแบบเน้นนุ่มนะครับเน้นนั่งสบายจริงๆถ้าถนนดีๆเนี่ยผมว่าไม่มีปัญหาเลยแต่บางทีถนนประเทศไทยนะครับถ้าชานเมืองถ้าออกต่างจังหวัดเราจะรู้สึกได้ว่ามันจะเจอถนนที่หลากหลายนะครับมีแบบเมื่อสักครู่นี้ที่มันจะแบบเป็นปะเป็นหลุมเป็นอะไรมันก็อาจจะมีอาการที่โยนตัวอยู่พอสมควรสำหรับช่วงล่างเดิมๆของ Maxus 7 นะ ลองดูครับโค้งซ้ายตรงนี้นะครับ กดเบาๆนะกดเบาๆดูเรื่องการโยนตัวเขาสักหน่อยซ้ายตรงนี้นะครับ1 2ไปปุ๊บ เนี่ยแหละครับพอช่วงล่างเขาเซ็ตนุ่มเนาะทำให้เรารู้สึกได้เลยว่า ตัวรถเนี่ยพอเซ็ตมานุ่มขนาดนี้ ซับแรงคอสะพานได้ดีก็จริงนะครับซับแรงถนนได้โอเคก็จริง แต่ในการแบบ โหนรถนะครับโหนโค้งเข้าไปหรือว่าเปลี่ยนเลนไปทางขวาแบบนี้ครับ ตัวรถด้านบนจะมีการโยนตัวอยู่พอสมควรเลยเยอะพอสมควรเลย อันนี้อาจจะเป็นจุดที่ใครที่คุณพ่อบ้านชอบขับรถ firm ๆแน่นๆเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาแต่ถ้าชอบรถนุ่มๆนะครับขับไม่ฉวัดเฉวียนอยู่แล้วเป็นคนเปลี่ยนเลนเนียบๆเนียนๆแบบนี้ สบายครับไม่มีปัญหานะ เนี่ยไปทางขวาแบบนี้เนียนๆครับไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกเนาะการใช้งานส่วนใหญ่แล้วก็ใช้งานกันแบบนี้อยู่แล้วฉะนั้นถ้าอยากได้รถ MPV นะครับรถตู้ประตูข้างสไลด์ไฟฟ้าเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับขับได้605กิโลเมตรนะครับอาจจะใช้งานได้จริงสัก400ไปปลายๆ500หรือเปล่าไม่รู้เรื่องนี้เดี๋ยวต้องมาลองกันอีกทีหลังจากที่มีการวางจำหน่ายจริงแล้ว เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในราคาไม่เกิน2ล้านบาทด้วยเนี่ยอยากรู้เหมือนกันว่า long range ของเขาจะทำราคาได้เท่าไหร่นะครับไปขวาสุดครับเหยียบตรงนี้ เหยียบครับลองดูซิอัตราเร่งเนี่ยมันมาเนียนๆมันมาสบายๆแบบใช้งานเพลินๆชิลๆนะครับต่อให้เหยียบเต็มคันเร่งเนี่ยคนนั่งก็จะไม่ได้รู้สึกว่ามันน่ากลัวมากนักเพียงแต่ว่าเนี่ยครับพอเจอถนนที่ประเทศไทยแล้วอ่ะมันเป็นลอนๆๆเนี่ยก็จะเริ่มรู้สึกได้แล้วว่า ตัวรถก็จะมีอาการ โคลงตัวอยู่บ้างนิดหน่อยถ้าขับขี่ใช้งานตามปกติเงี้ยมันก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะครับแต่ถ้าคุณเป็นพ่อบ้านขาซิ่งแบบนี้ช่วงล่างของ Maxus 7 เนี่ยก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์คุณนะครับไปซ้ายครับ เนี่ยมันจะมีการคืนตัวที่ ช้าสักนิดนึงนะถ้าเติมความ firm ตรงนี้ได้เนี่ยผมว่า ใช้ได้เลยนะ Maxus 7 ฮะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันในจุดที่เราจะเข้าซอยหมู่บ้านเล็กๆดูตรงนั้นจะมีเนินเล็กๆนะครับมีคอสะพานอยู่ลองดูว่าการเก็บคอสะพานตรงนั้นนะครับแล้วก็รอยปะถนนเป็นยังไงนะฮะ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับคุณผู้ชมมาดูการขับในแบบแคบๆเหมือนเข้าซอยหมู่บ้านนะฟรึบ ชอบน้ำหนักพวงมาลัยที่ แปรผันได้โอเคเลยเนี่ยเห็นไหมรอยต่อถนน ช่วงที่เป็นเนินลาดนะครับหรือเนี่ยสะพานตรงเนี้ย โอ้มันเนียนดีว่ะมันนุ่มดีนะครับมันนุ่มดี เนี่ยมันนุ่มมันเนียนเพียงแต่ว่าอาจจะขาดเรื่องของ firm ไป นะถ้ามันได้ firm กว่านี้อีกนิดเนี่ยน่าจะเป็นรถ พ่อบ้านที่ขับสนุกในระดับหนึ่งเลยนะเพราะผมรู้สึกว่าตัวพวงมาลัยกับการส่งกำลังของ มอเตอร์เขาอะทำออกมาได้ดีเลยครับ เป็นไงครับ MG MAXUS 7 เฮ้ยผมค่อนข้างชอบนะแล้วคนนั่งหลังวันนี้ผมมีช่างภาพนั่งไปด้วยนั่งไปด้านหลังเขาบอกโอ้ยโอเคนั่งดีนั่งสบายเก็บรอยต่อเก็บคอสะพานเนี่ยคือเนียนเลยนุ่มเลยนะครับเพียงแต่ในมุมผู้ขับขี่เนี่ยผมรู้สึกว่าช่วงล่างมันยังมีความเป็นรถตู้จีนเยอะไปมันจะมีอาการวอบนะครับบัมนะฮะโยนโคลงเงี้ยอยู่เยอะมากซึ่ง Maxus 9 มันทำได้ดีในเรื่องนี้แล้วไงเราก็เลยคาดหวังว่า Maxus 7 อ่ะน่าจะทำได้ใกล้เคียงกันแต่พอได้ขับขี่จริงมันกลายเป็นว่า Maxus 7 เนี่ยออกไปทางนุ่มเลยนุ่มมากนะครับจนทำให้บางทีเนี่ยเปลี่ยนเลนเร็วๆมันก็จะมีการโคลงตัวนะครับมีอาการโยนตัวที่เยอะตัวถังเนี่ยมีอาการให้ตัวที่เยอะเมื่อเทียบกับ MG MAXUS 9 ที่เขามีความ firm ความกระชับแค่จุดนี้ในวันนี้นะครับแต่ลองกันระยะยาวเนี่ยก็ต้องรอดูว่าพวงมาลัยเองในการขับขี่รูปแบบที่หลากหลายการเร่งแซงต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรเมื่อสักครู่ที่เราพาไปลองขับเนี่ยก็จะเน้นพวงมาลัยที่โหมด comfort ใช่ไหมแต่หลังจากที่เราหยุดอัดนะครับ Ken ก็ลองใช้โหมดสปอร์ตดูน้ำหนักพวงมาลัยก็ดีขึ้นนะน้ำหนักพวงมาลัยแบบว่าแม่นขึ้นเยอะเลยคือรู้สึกแตกต่างระหว่างโหมด comfort กับโหมดสปอร์ตเนี่ยพอสมควรเลยในเรื่องของ dynamic พวงมาลัย วันนี้นะครับใครที่จองไว้เนาะรอเป็นเจ้าของก็เรื่องนึงที่การันตีได้คือราคาไม่เกิน2ล้านบาทส่งมอบไม่เกินเดือนกรกฎาคมนะครับก็คือเปิดตัวเปิดราคาอย่างเป็นทางการปุ๊บรถส่งมอบได้เลยใครที่ชอบ MPV นุ่มๆคันนี้จัดไปได้เลยครับหายห่วงนุ่มแน่นอนแต่ถ้าคนอยากได้รถครอบครัวที่ขับสนุกด้วยแล้วคิดว่า Maxus 9 เนี่ยมัน firm นะครับมันกระชับและ Maxus 7 เนี่ยจะมาในโทนเดียวกันจุดนี้บอกเลยว่าไม่ใช่นะครับมานุ่มมาโคลงพอสมควรเลยคนที่อยากได้รถขับสนุกมั่นใจเนี่ยช่วงล่างของ Maxus 7 ณวันนี้ที่เราได้ลองกันผมว่ายังไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่ไว้เขามาเปิดตัวอย่างเป็นทางการเต็มๆเมื่อไหร่เดี๋ยวเอาไปลองกันดูว่าขับใช้งานจริงนะครับจาก605กิโลเมตรใช้งานได้จริงๆเท่าไหร่และในเรื่องของการขับขี่ใช้งานทั่วไปพาที่บ้านไปนั่งด้วยเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับวันนี้ประมาณนี้สำหรับ MG MAXUS 7 หรือว่า Maxus 7 นะครับหนึ่งในซีรีส์ Premium EV ของทาง MG เนี่ย7 9 แล้วก็ Cyberster นะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนฝากกดไลค์ Subscribe แชร์นะครับคอมเมนต์ความคิดเห็นของคุณเอาไว้ได้นะราคาควรไม่เกินเท่าไหร่ดีได้ long range ด้วยนะในสเปคไทยพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ